กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับอ้าวมาดูแนวทางของฮานอยนะครับวันนี้วันที่หกก็เป็นวันเสาร์แล้วนะครับหลายคนอาจจะหยุด ส่วนแนวทางฮานอยเมื่อวานนะครับเป็นยังไงบ้าง ฮานอยเมื่อวานนะครับผมให้วิ่งรูดไปที่สองกับสามนะ เฉพาะกิจมาหนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วก็ศูนย์หกนะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งเฉพาะกิจเมื่อวานไม่โดนนะครับไปเน้นสามห้า ไปออกกาชาดแทนนะครับเมื่อวานกาชาดออกไปที่สามสามห้านะครับคือตัวนี้ อันนี้คือของกาชาดนะครับแล้วก็สี่หกอ่า ส่วน อะไร พิเศษออกเก้าสองกับศูนย์หกตัวเดิมคือไม่ได้จับเก้าสองถึงแค่สองแปดนะเมื่อวานแต่เด่นมานะครับเด่นสองเนาะก็เด่นสามก็มานะ สำหรับใครสายวิ่งสายรูดนะครับสายเหนื่อย ไปถึงรอบปกตินะครับออกตัวเดิมสามห้า <laughs> ย้ำตัวเดิมเจ็ดสามห้าละครับแล้วก็สองเจ็ด สองเจ็ดผมก็ข้ามนะสองหกสองเจ็ดอืมวิ่งรูดเข้า นะตั้งแต่เก้าสองสองเจ็ดแล้วนะเมื่อวานจับคือเวลาผมจับกระโดดมันชอบออกไอตัวที่ผม ข้ามทิ้ง <laughs> สองห้าสองหกสองแปดอย่างเงี้ยสองเก้าไม่ถึงเออ แล้วก็ ไปรอบ วี เจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองจับสู่สองศูนย์ออกสองหนึ่งนี่ไง สองศูนย์ไปสองห้าเลยนะครับออกสองหนึ่งเออตัวเด่นอะมา <laughs> เออเมื่อวานก็เข้าไปสองรอบนะครับไอตัวที่ผมเจาะเนาะ ก็คือเข้าสามห้านี่วันนี้ ถ้ากระโดดอีกจะเป็นไงเนี่ยอืมเวลาผมจับข้ามแล้วมันชอบออกไอตัวที่ผมตัดออกด้วยนะ <laughs> แต่สายวิ่งดูดดีใจด้วยนะครับ อ่าวันนี้ผมจะให้อะไรนะครับตัวเด่นตัวเด่นวันนี้อืมวันเสาร์ค่อนข้างที่จะ วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่ค่อนข้างที่จะยากนะ ต้องดูดีๆนะครับในวันนี้ยังเทใจไปที่ เด่น สองกับสามเหมือนเดิมนะครับสองกับสามเหมือนเดิมอ่าทีนี้มาดู ว่า เฉพาะกิจจะเด่นอะไรเฉพาะกิจวันนี้ผมให้เด่นไปที่ สอง สามแล้วก็ เจ็ด แปดนะครับสอง สาม เจ็ด แปดนะ มาดูตัวเจาะเน้นเลยนะครับก็จะมี สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ สาม เจ็ดนะครับ สาม แปดนะครับ อันนี้คือเน้นสี่ชุดเลยนะครับ สองหก สามหกด้วยนะครับนะ ทีนี้ก็มาดูตัวรองตัวกันไว้นะครับตัวรองตัวกัน จะมี ทั้งหมด ห้าชุดนะครับ สองห้านะครับ สองเก้านะครับ สองศูนย์นะครับ แล้วก็ สามเก้าอันนี้คือตัวกันนะครับตัวกันซึ่งจะอยู่ในชุดน้อยรวมด้วยอ่ะทีนี้มาดูตัวเน้นนะครับ สี่ชุดสองเจ็ด สองแปด สามเจ็ด สามแปดนะครับเน้น สี่ชุดนี้นะครับ มาดูนอยรวมนะครับนอยรวมผมจัดไปที่ ตัวแรกเลยนะครับ <laughs> เอออย่ากระโดดเหมือนเมื่อวานนะจับสองศูนย์ออกสองหนึ่งโอ้เออเออ วันนี้นอยรวมผมวางไปที่ สองศูนย์ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า นะครับ ชุดสามตัวแตกนะครับวางไว้ที่ ศูนย์สองเก้า นะครับแล้วก็ <coughs> แปด เจ็ด สอง สองชุดนะครับ <coughs> วันนี้จับตาดูแปดเจ็ดสอง แปดสองเจ็ดไว้ให้ดีนะครับ หรือไม่อาจจะเป็นเจ็ดแปดสองนะครับเนาะ อืมถ้าไม่แปดเจ็ดสองก็น่าจะเป็นเจ็ด แปดสอง อยากจับให้อีกชุดหนึ่งถ้าหามนะสองแปดสองไม่แน่อาจจะมา อาจจะมาเฉพาะกิจเลยนะครับเนาะจับตาไว้ให้ดีนะวันนี้ วันนี้เด่นเจ็ดกับแปด แปด เก้านี่หลายรอบนะครับถ้าจับคู่เข้ากับสอง สามได้นะครับน่าจะเฮน่าจะปังวันนี้นะครับนะ มีลุ้นเลยนะ เออวันนี้สามตัวมีสิทธิ์ลุ้นแตกนะครับ แตกสามตัววันเสาร์ศูนย์ สอง เก้า แปด เจ็ด สอง สลับเอานะครับนะ น้อยแค่สองชุดเองสำหรับชุดสามตัวผมจับให้น้อยมากนะครับไม่เยอะ นะก็เข้าดี นะเข้าดีมาหลายรอบแล้ว โอเคลุ้นปังกันส่วนชุดเน้นนะครับว่าจะเน้นอะไรบ้างก็จะมีในชุดสามตัวนะครับที่ผมเน้นให้นะวันนี้ก็จะมี สองศูนย์ซึ่งมันอยู่ในชุดอันนี้ด้วยนะครับเผื่อจะมาเก้าสองศูนย์ศูนย์สองนะครับแล้วก็จะมี สองเก้านี่ตัดมาจากสามตัวชุดนี้เลยก็คือเวลาผมเอามาจับสามตัวผมก็จะ คล้ายๆกับว่าจะเน้นในไกลๆนะว่าต้องสองตัวมันต้องมีอยู่ในนี้แน่ๆนะครับตรงนั้นนี่ วิธีการสังเกตเวลาผมจับนะครับ สองเก้า สองศูนย์ แล้วก็มี ตรงนี้ สองเจ็ด สองแปดที่ผมมองไว้นะครับอาจจะเป็นแปดสองหรือเจ็ดสองซึ่งสวยงามพระรามแปด นะครับวันนี้นะ อีก ชุดหนึ่งที่จับตา นะครับก็จะเป็น สามแปดนะครับผมจับตาที่สามแปดไว้นะ อืม <coughs> ประมาณนี้นะครับห้าชุดเนาะที่ผมเน้นนะวันนี้ขอให้เน้นเข้านะเมื่อวานเน้นไม่มานะมาตัวรองก็คือสามห้าตรงๆนะครับสองรอบติด <laughs> สามห้า สามห้าเออยังดีเข้าสอง สองรอบนะครับ วันนี้สามแปด สองเก้า สองแปด สองเจ็ด สองศูนย์อืมลุ้นแตกสามตัวด้วยวันนี้นะครับอาจจะมาตั้งแต่เฉพาะกิจเลยเฉพาะกิจอาจจะเป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้นะนี่นี่นี่แปดเจ็ดสองเพราะมันเด่นเจ็ดแปด สองสามนะเฉพาะกิจผม เด่นสองสามกับเจ็ดแปดนะครับนะ สองสามอย่ามาสองสามนะไม่ได้จับให้ด้วยนะ ถ้าใครวิ่งลูดคงไม่พลาด <laughs> แต่รุ่นให้มาเนี่ยคู่กับ สองแปดหรือสองเจ็ดหรือไม่สามเจ็ด สามแปดนะเฉพาะกิจเลยตัวนี้ สามตัวนี้ทำมาเพื่อเฉพาะกิจ <laughs> แล้วตัวนี้น่าจะเป็น ไอตัวนี้น่าจะส่งไปที่ ปกติกับ V ได้นะ ปกติ กับ V ได้หรืออาจจะเป็น พิเศษผมเคยเข้าสามตัวไหมส่วนมากผมจะเข้าที่กาชาดเฉพาะกิจแล้วก็ไป ปกติน่าจะเคยนะอ่ะวันนี้ลุ้นนะศูนย์สองเก้า ศูนย์สองเก้าอาจจะมาที่ปกติ โอเคนะครับสำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับนะ ลุ้นกันมันหยดนะครับใครชอบ คือจะไปลุ้นนอยพัฒนาด้วยก็ ก็ไม่ว่านะครับนะแต่ผมก็จะเน้นห้ารอบนี่แหละห้า ห้านอยก็คือ เฉพาะกิจ กาชาดพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ